ตำรวจเร่งไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุขโมยเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติหรือ เอ อี ดี นะคะ หลังพบว่าหายไป ยี่สิบเจ็ด เครื่องทั่วกรุงเทพมหานครค่ะ ล่าสุดก็รวบตัวได้แล้ว หนึ่ง คน ก็พบว่าไปโพสต์ขายอยู่ในออนไลน์ ขณะที่ทางสภากาชาดไทยนะคะ ก็ขอให้ผู้ที่ก่อเหตุนั้นนำเครื่องนั้นมาคืนค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญที่มีไว้ช่วยชีวิตผู้ป่วย ซึ่งมีภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันค่ะ วันนี้ทีมข่าว ไทยพีบีเอส ตระเวนสำรวจจุดที่เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติ หรือ เอ อี ดี หายนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นป้อมตำรวจค่ะ อย่างเช่นจุดนี้ค่ะ ป้อมตำรวจวรจักร ซึ่งระหว่างที่ทีมข่าวลงพื้นที่ไป ไม่พบตำรวจประจำตู้จราจรนะคะ เช่นเดียวกับที่ป้อมจราจรแยกราชดำริ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดที่เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าหายค่ะซึ่งระหว่างลงพื้นที่ทีมข่าวและทีมศูนย์กู้ชีพ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยก็ไม่พบตำรวจประจำอยู่บริเวณนี้เช่นกันค่ะ กลุ่มทีมศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเปิดเผยว่าอยากเรียกร้องให้ผู้ที่ขโมยเครื่องดังกล่าวไปนำมาคืนค่ะ เพราะถือว่าเป็นอุปกรณ์ซึ่งมีไว้ช่วยชีวิตผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันที่อยู่ในสถานที่สาธารณะ
เอ อี ดี ที่ถูกต้องที่สุดนะครับ ไม่ควรเก็บไว้ในออฟฟิศ ไม่ควรล็อกกุญแจ เพราะว่า เวลามีฉุกเฉินจริงๆนะครับ เอาเครื่องกระตุกหัวใจออกมาเนี่ย มันต้องเอามาใช้ได้เร็วที่สุด เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตมากที่สุด คือ นึกนึกภาพคนหัวใจไม่เต้นแล้วนะครับ สิ่งที่เราที่ต้องการมากที่สุดคือต้องการให้เขารอดชีวิต ต้องให้เขากลับฟื้นคืนชีพตื่นเดินได้เหมือนคนปกติ
สำหรับโครงการติดตั้งเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติหรือ เอ อี ดี ทางสภากาชาดไทยรับบริจาคมาเพื่อส่งมอบให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ใช้ติดตั้งตามสถานที่สาธารณะค่ะ เบื้องต้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีทั้งหมด สองร้อยหกสิบสอง ตัวนะคะ แต่ว่าขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่ามีหายเพิ่มเติมจากจำนวน ยี่สิบเจ็ด เครื่องอีกหรือไม่ค่ะ ขณะที่พลตำรวจตรีอัจฉริยะไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติกล่าวว่า กรณีที่เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติหรือ เอ อี ดี ซึ่งประจำอยู่ตามจุดต่างๆทั่วกรุงเทพสูญหายไป ยี่สิบเจ็ด เครื่องว่า เบื้องต้นพลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้สั่งการให้ทุกท้องที่ที่มีเหตุไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานแล้ว พร้อมทั้งสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิดอย่างเร่งด่วนค่ะ
ติดตั้ง สองร้อยหกสิบสอง จุด พบสูญหาย ยี่สิบเจ็ด จุดนะครับ เนื่องจาก การจัดการตามสัญญาของ การจัดซื้อของสภากาชาด คู่สัญญายังติดตั้งไม่แล้วเสร็จนะครับ ยังเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทคู่สัญญายังไม่ใช่ของตร.เบื้องต้นทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้ สั่งการให้ทุกพื้นที่ที่มีเหตุนะครับ ได้บันทึกประจำวัน แล้วก็ทำการสืบสวนหาตัวผู้กระทำผิด ประกอบกับตาม เอ็ม โอ ยู ที่ ได้กระทำไว้กับทางสภากาชาดไทยนะครับให้อย่าง เร่งด่วนนะครับ
ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถติดตามตัวผู้ที่เอาเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าไปโพสต์ขายต่อในโซเชียลมีเดียได้แล้วนะคะ เบื้องต้นก็ยอมรับว่าขโมยจริงค่ะ ทำมาแล้ว หก เครื่อง และยังอ้างว่ากำลังจะนำเครื่องที่ขโมยนั้นไปคืนค่ะ สำหรับเครื่อง เอ อี ดี มีความสำคัญในการเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตให้กับผู้ป่วยหัวใจที่หยุดเต้นฉับพลันอย่างมากค่ะ จึงไม่สามารถเก็บไว้ในห้องหรือในออฟฟิศหรือที่ที่มีกุญแจล็อกได้นะคะ เพราะว่าจะทำให้ประชาชนทั่วไปนั้นเข้าถึงหรือหยิบออกมาใช้งานเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินได้ลำบากค่ะ โดยสามารถหากสามารถใช้เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจ แล้วก็ทำ ซี พี อาร์ ผู้ป่วยหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้ทันภายใน สอง นาทีนะคะ ก็จะเพิ่มโอกาสในการรอดชีวิตให้ผู้ป่วยได้มากกว่า มากกว่าการรอรถพยาบาล หรือขณะนำตัวผู้ป่วยมารักษาที่โรงพยาบาลค่ะ